ระหว่างการเทรด ซี เอฟ ดี หรือ Contract for Difference กับการเทรดหรือการลงทุนแบบ Future มันคนละเรื่องกันครับพี่น้องครับ แต่คราวนี้มีหลายท่านเหมือนกันนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นนักลงทุนที่ไม่ชอบความเสี่ยงเลยนะครับ การเทรดแบบ ซี เอฟ ดี ก็ดูจะไม่ตอบโจทย์ผมนะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าคุณไม่ชอบความเสี่ยงเลย การเทรดแบบ ซี เอฟ ดี เนี่ยยิ่งต้องทำเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเทรดแบบ ซี เอฟ ดี ครับหรือ Contract for Difference สัญญาส่วนต่างเนี่ยจะเป็นตัวช่วยป้องกันความเสี่ยงได้ดีครับ แต่ประเด็นที่อาจจะทำให้นักลงทุนบางท่านเข้าใจว่าการเทรดแบบฟิวเจอร์ก็ดี การเทรดแบบ ซี เอฟ ดี ก็ดี เป็นการเทรดที่เหมาะกับการทำกำไรระยะสั้น หรือบางท่านเรียกกันว่าสายซิ่ง ประเด็นดังกล่าวนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นครับการเลือกใช้เครื่องมือการเทรดแบบ ซี เอฟ ดี หรือ Future ก็ดีนั้น จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตัวคุณครับว่าคุณต้องการเทรดเพื่อวัตถุประสงค์อะไรต่างหากล่ะ เขาสามารถทำกำไรได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวก็ได้ครับ มันอยู่ที่คุณครับพี่น้องครับ เอาละคราวนี้ผมจะมาทำความเข้าใจง่ายๆ แบบนี้ก่อนครับ เปรียบเทียบเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนทองคำนะครับ ระหว่างการลงทุนทองคำปกติกับการลงทุนทองคำแบบ ซี เอฟ ดี มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ สมมุติว่าราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทต่อ หนึ่ง บาททองนะครับ สมมุติว่าคุณซื้อทอง สิบ บาทครับ ก็เอา สองหมื่นหกพัน บาทคูณ สิบ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ คุณต้องชำระเต็มจำนวนที่ สองแสนหกหมื่น บาทครับ ต้องจ่ายเต็มนะครับ ทำไมจ่ายเต็มครับ เขาจะคิดดอกเบี้ยคุณนะครับ <laughs> การลงทุนทองคำแบบ Physical Gold เนี่ยคุณต้องชำระเต็มจำนวนเท่านั้นนะ ไม่งั้นใครจะให้ของคุณล่ะนะครับ แม้บางบริษัทหรือโบรกเกอร์ทองคำเนี่ยนะครับจะมีเงื่อนไขเฉพาะก็แล้วแต่เขานะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณต้องชำระเต็มนะ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้คือ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ หลังจากนั้นครับคุณโชคดีครับ ราคาทองปรับขึ้นครับจาก สองหมื่นหกพัน บาท เป็น สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทครับ นั่นหมายความว่าปรับขึ้น สองร้อย บาทต่อ หนึ่ง บาททอง คุณซื้อทั้งหมด สิบ บาทครับ ก็เอากำไรครับ สองร้อย คูณด้วยจำนวนที่คุณซื้อ สิบ บาทครับ ผลลัพธ์ก็คือคุณได้กำไร สองพัน บาทครับ ว้าว ดูดีจังเลยนะครับ เท่ากับว่าคุณได้กำไรเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ว้าว <laughs> นะฮะ ดีกว่าอัตราเงินฝากบัญชีออมทรัพย์ซะอีก ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่กำไรครับ ประเด็นมันอยู่ที่ถ้าขาดทุนล่ะ แล้วถ้ามันไม่ขึ้นอ่ะ มันลงยาวเลยอ่ะ โอ้ยไม่อยากจะคิดนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ การซื้อขายสัญญาส่วนต่างนะครับ หรือ ซี เอฟ ดี เนี่ย เลยดูจะเป็นการตอบโจทย์การลงทุนแบบนี้ครับ ผมเปรียบเทียบง่ายๆ ในสถานะเดียวกันก่อนนะครับ การลงทุนแบบ ซี เอฟ ดี ครับ มันเป็นการใช้เงิน margin หรือเงินประกันครับ เพราะฉะนั้นข้อดีอันดับที่หนึ่งก็คือคุณไม่ต้องชำระเต็มจำนวน ว้าว แล้วไม่ชำระเต็มจำนวนคืออะไรอ่ะ มันเลยต้องมีสมการหรือสูตรครับ สูตรในการคำนวณเงินประกันนะครับ หรือ margin มันจะมีตัวแปรสำคัญที่เขาเรียกว่า leverage ครับ หรืออัตราทด นะที่หลายคนเข้าใจผิดเรียกกันว่าอัตราเงินยืม อันนี้ผิดนะครับ ไม่ใช่เงินยืมนะฮะ มันคืออัตราทดครับ leverage คืออัตราทด สูตรคำนวณครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งฮะ จริงๆ เรามีคลิปเยอะแยะแล้วเรื่องสูตรคำนวณนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณคงดูผ่านๆ ดูผ่านๆนะฮะ แล้วก็ลืมมันละ มาย้ำกันอีกครั้งครับ สูตรคำนวณครับก็คือ open price คูณด้วย contract size ครับ ขนาดสัญญา คูณด้วย lot size ครับ ขนาดที่คุณซื้อขาย และผลลัพธ์เท่าไหร่เอามาหาร leverage ครับ ในที่นี้เรายกตัวอย่างเป็น หนึ่งต่อ ห้าร้อย มาเริ่มต้นครับ ผมเทียบขนาดราคาทองที่คุณซื้อเข้ากับราคาทอง เก้าสิบหกจุดห้า ที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ สิบ บาทนะครับ เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลอตนะครับ เพราะฉะนั้นครับราคาที่คุณซื้อในช่วงที่ราคาบาททองเป็น สองหมื่นหกพัน ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ทรอยออนซ์ครับ สมการในการคำนวณ margin นะครับก็คือคุณเอา หนึ่งพันแปดร้อย ครับ คูณด้วยขนาดสัญญาก็คือ หนึ่งร้อย ทรอยออนซ์นะครับ คูณด้วยขนาด lot size ที่คุณซื้อก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ ผลลัพธ์เอามาหาร ห้าร้อย ครับ เพราะฉะนั้นครับเงินประกันที่คุณใช้ก็คือ สิบแปด เหรียญครับ หากคิดเป็นเงินไทยเท่ากับ ห้าร้อยสามสิบ กว่าบาทนะครับ ว้าว คุณเห็นอะไรไหมต้นทุนคุณใช้แค่ ห้าร้อยสามสิบ บาทครับ ปรากฏว่าราคามันปรับขึ้น ผมเอามาเทียบกับช่วงที่ราคาปรับขึ้น สองร้อย บาทเท่ากันนะครับ ราคาทองคำต่างประเทศจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับ หรือพูดง่ายๆครับ หนึ่งพันแปดร้อย ขยับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าคุณได้กำไร ยี่สิบ เหรียญนะครับ คุณซื้อทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์ห้า จำได้ไหมครับ ดังนั้นครับ จึงมีสมการในการคิดกำไรอีก โอ้โห สมการอีกแล้วนะฮะ สมการที่ว่ามีดังนี้ครับ เริ่มต้นแบบนี้ครับ ก็คือเอาราคาปิดนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ลบด้วยราคาเปิด หนึ่งพันแปดร้อย ครับ ผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบ คูณด้วย contract size ครับ ก็คือ หนึ่งร้อย คูณด้วยขนาดสัญญาที่คุณซื้อครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ครับก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญครับ แต่คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน บาท let's say นะ เลขกลมๆก่อน ถ้าหากเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อ margin ที่คุณใช้นะฮะ คุณใช้เงินประกันหรือ margin ที่ สิบแปด เหรียญนะครับ คุณได้กำไร หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็เท่ากับว่าคุณได้กำไร หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เวอร์ไปหรือเปล่า แต่สมมุติว่าคุณเปิดพอร์ตเริ่มต้นที่เงิน ห้าร้อย เหรียญนะครับ คุณได้กำไร ร้อย เหรียญนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา ก็เท่ากับว่าคุณได้กำไรเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงต้นครับที่ผมเกริ่นไปนะครับ การลงทุนทองคำปกติหรือ Physical Gold เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยนะครับ คุณได้กำไรเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่การเทรดแบบ ซี เอฟ ดี ถ้าคุณเปิดพอร์ตอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญ คุณได้กำไรเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันต่างกันไหมครับ คุณเห็นอะไรเกิดขึ้นไหมครับ ปีหนึ่งคุณเทรดสักครั้งหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับ แต่ การเทรดแบบ ซี เอฟ ดี ไม่ได้ทำกำไรขาขึ้นอย่างเดียวครับ ซี เอฟ ดี มันย่อมาจากคำว่า contract for difference หมายความว่าเป็นส่วนต่างของการซื้อขายสัญญา สัญญาที่ว่าก็คือ หนึ่ง สัญญามี หนึ่งร้อย ทรอยออนซ์นะครับ แต่ขนาด lot size นะฮะ คุณสามารถซื้อได้ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ทรอยออนซ์เมื่อเทียบกันแล้ว เพราะฉะนั้นครับ มันซื้อขายแค่ส่วนต่างของสัญญา นั่นก็หมายความว่าคุณก็สามารถเก็งกำไรขาลงได้ โดยอาศัยส่วนต่างเหมือนกัน หากคุณลงทุนทองคำแบบ Physical Gold คือจ่ายเต็มจำนวนรอขึ้นอย่างเดียวถึงจะได้กำไร คุณก็สามารถมา hedging หรือป้องกันความเสี่ยงกับ ซี เอฟ ดี ได้ในสัดส่วนที่เท่ากัน แต่ใช้เงินน้อยกว่าครับ ว้าวไหมล่ะ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้เป็นแนวคิดง่ายๆ เปรียบเทียบการลงทุน ซี เอฟ ดี เฉพาะกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มทองคำเท่านั้นนะครับ มันยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายกลุ่มเลยนะครับ ตั้งแต่ Forex หรือ Currency Pair นะครับ หรือดัชนีหุ้นนะครับ รวมถึงหุ้นรายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Tesla คุณก็สามารถลงทุนแบบ ซี เอฟ ดี ได้เหมือนกัน โอ้โห นี่มันโอกาสทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นครับ แนวคิดในการมองการลงทุนแบบ ซี เอฟ ดี ผมอยากจะให้มองแบบเป็นโอกาส หรือการขยายโอกาสการลงทุนมากกว่า แต่แน่นอนละ บางท่านอาจจะมองว่าเนี่ยแหละคือโอกาสที่ดีที่สุดก็แล้วแต่นะครับ แต่นะครับ ซี เอฟ ดี ไม่ใช่การลงทุนเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นอย่างเดียว การลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นหรือยาวใน ซี เอฟ ดี มันอยู่ที่คุณกำหนด มันอยู่ที่คุณจำได้ไหมฮะ แม้เงื่อนไขบางเงื่อนไขเนี่ยนะครับจะเป็นตัวแปรที่ทำให้คุณมีความกังวลว่าคุณจะเสียประโยชน์หรือเปล่านะครับ แต่เชื่อผมได้เลยครับ เพราะจากประสบการณ์การลงทุนผมทั้งสั้นทั้งยาวใน ซี เอฟ ดี เนี่ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์มาก